ต้นกล้าดอกไม้เดินทางมาถึงสวนแล้วค่ะ แต่ไม่มีที่วางนะคะ มาเตรียมที่วางต้นกล้าไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนเมเปิลจังหวัดกาญจนบุรี ในทุกๆปีนะคะ เราจะมีสวนดอกไม้ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนนะคะ โดยสวนดอกไม้ของเราเนี่ยจะเปิดให้เข้าชมปีละ1ครั้งนะคะ เป็นช่วงที่ลำไยมีผลผลิตพอดีค่ะสำหรับดอกไม้ที่มาอยู่ในแปลงปลูกนะคะ จะเป็นดอกไม้ที่เพาะเมล็ดมาจากบริษัทเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าแล้วนะคะ โดยที่สวนนะคะ เราจะสั่งเป็นต้นกล้ามาลงแปลงเลยค่ะ ที่บริษัทเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าที่เราสั่งมานะคะ เขาจะมีเป็นแคตตาล็อกมาให้เราเลือกเลยค่ะ ว่าเราอยากได้ดอกไม้ชนิดไหนนะคะ อยากได้ดอกไม้ประเภทไหนนะคะ ซึ่งดอกไม้ที่เรามาลงปลูกเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การเลือกดังนี้ค่ะ ดอกไม้ที่เลือกมาปลูกนะคะ ก็จะต้องทนต่ออากาศร้อนได้ดีค่ะ มีสีสันที่สดใสนะคะ แล้วก็สามารถตัดแต่งได้ค่ะ พอเรามีเกณฑ์การเลือกแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ข้อจำกัดในการเลือกดอกไม้ก็จะมีไม่เยอะค่ะ ดอกไม้บางชนิดนะคะ ปลูกแล้วก็อยู่ตามอายุแล้วก็คือตุยไปเลยนะคะ ดอกไม้บางชนิดเนี่ยปลูกแล้วก็ตัดแต่งนะคะ แล้วก็ตุยไปเลยนะคะ ก็จะมีดอกไม้อีกบางชนิดเหมือนกันนะคะ ที่ปลูกตัดแต่งนะคะ ก็ออกดอกใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ นึกขึ้นได้นะคะ ลืมบอกเกณฑ์ไปอีกอย่างนึงนะคะ เกณฑ์ในการเลือกดอกไม้ที่จะมาปลูกเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากภูมิประเทศนะคะ แล้วก็ภูมิอากาศด้วยค่ะ ว่าดอกไม้เนี่ยเหมาะสมกับพื้นที่ที่ปลูกหรือเปล่านะคะ บางทีนะคะ ลูกค้าก็เรียกร้องดอกนู้นดอกนั้นดอกนี้นะคะ แต่ถ้าปัจจัยด้านอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็ไม่สามารถปลูกดอกนั้นได้ค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ เรามาพูดถึงเรื่องต้นกล้ากันบ้างค่ะ ดิฉันเนี่ยพาตีโค้งไปไกลมากเลยค่ะ ต้นกล้านะคะ เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยรถบัสค่ะ จะออกเดินทางมาช่วงเย็นนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องไปรับที่บขส.ค่ะ พอรับมาถึงสวนแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่มีที่วางค่ะ เพราะว่าที่วางเดิมเนี่ยวางกระบองเพชรเต็มหมดแล้วนะคะ แล้วก็วางต้นกล้าอย่างอื่นเต็มแล้วเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะก็ว้าวุ่นเลยค่ะ เราก็ต้องทำโรงเรือนแบบง่ายๆนะคะ เอาไว้สำหรับพักไม้ให้ต้นกล้าแข็งแรงมากกว่านี้ก่อนค่อยลงปลูกนะคะ เราจะเอาลังผลไม้นะคะ มาวางในชั้นล่างสุดนะคะ เพื่อยกระดับพื้นโรงเรือนขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะปูแผ่นเรียบสำหรับไว้วางต้นกล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเลี้ยงต้นกล้าต่อด้วยแดด 100% เลยนะคะ เพื่อให้ต้นกล้าเนี่ยแข็งแรงนะคะ แต่เราไม่เอาน้ำฝนนะคะ ก็เลยต้องมีแผ่นพลาสติกสำหรับกันไว้ไม่ให้ฝนสาดนะคะ เราใช้เป็นท่อ PVC ที่เหลือใช้ค่ะ มาดัดโค้งเพื่อให้เป็นโครงกันฝนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ลวดรัดท่อแทนการใช้เชือกค่ะ นอกจากจะแข็งแรงแล้วนะคะ ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วยค่ะ และโรงเรือนพักไม้ชั่วคราวนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีใครที่รอมาเที่ยวสวนเมเปิลบ้างไหมคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ